NAMNAO NANA มาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ถึงแล้วตลาดน้ำกวางโจว หนองหญ้าปล้องเพชรบุรี
ค่ะ
นี่ไข่ปิ้งนะฮะ โอ้ ไข่ปิ้ง
อันนี้เป็นไข่ปิ้งหินค่ะพี่
โอ้โห
ซื้อลงไปทานแพได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมตาลร้อนๆค่ะ
ไข่ปิ้งหิน มีอะไรเลย ขนมตาล ตาลโตนด นี่ทางเข้า สวยไหมลูกเป็นรูป
สวยค่ะ
โรงแรมเป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ
ถ้ามีรถด้วยค่ะพ่อ
อ๋อ รถสามล้อ มีมันด้วย มัน น้ำผึ้งป่า ตาลโตนด อ่ะ
ไม่มีอันนี้ร้อนๆเลย
โอ้ แม่ซื้อ
กระรอก
ไข่ปิ้งหิน
ไข่ปิ้งหินขนมตาลด้วย
น้ำตาล
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปของในหลวงก่อน
แก้วเท่จังเลย
พ่อกินด้วย
ค่ะ
ไหนอะจุดให้อาหารกระรอกไงกระรอกอะแล้วไหนอาหารน่ะได้ไหมอะ
แล้วเรายังไม่มา
ไปให้อาหารกระรอกไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ข้างล่างเป็นตลาดน้ำ โอ้ยขนม
ซื้อขนมไปก่อนเดี๋ยวไปนั่งกินเลยทีเดียว
มีกระบอกไม้ไผ่
อันนี้ขายไงคะ
50 บาทลูก
เอาพี่หนาวเอาไหนลูกพี่หนาวมาเลือกเร็ว พี่หนาว
พี่หนาวเอาอันนี้แล้วกัน
เอานี่หรออันนี้มันเป็นอันเดียวอ่ะแม่
ผสมไหมลูก
มัน
อยากกินผสมอ่ะ
แม่อยากได้หลายอันนะ
แม่อยากได้ผสมอ่ะ
ถ้าผสม
อันนี้มันฝอยทองอีก
ของหวานก็เยอะเนอะ
เอาอันนี้ค่ะ
มัน ตอนนี้นะ
นั่งค่ะอยากกินอินทผลัมด้วย
ถ้าฝอย
จับเข้าไว้
หาที่นั่งดีกว่า
เดี๋ยวลื่น อ่ะลงตลาดน้ำระวังลื่นนะ
นั่งริมนู้น
เห็นไหมน้ำเห็นน้ำไหมนะ
พ่อนั่งริมนู้นนะ
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้มีที่นั่งคนเดียวด้วย
เออ
เห็นไหม
ไป
ค่ะ
นี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ
นี่ไงมีส้มตำไม้ไผ่1 เมตร
เดี๋ยวแม่ไปเดินดูให้
โอ้โหเดี๋ยวพี่เขาพายเรือนน
ค่ะ
นั่ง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 
ถ้าไม่ว่าอนุญาตให้ออกรองเท้าได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะถอดรองเท้าค่ะนานาถอดรองเท้านั่งค่ะ
นั่ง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  ตรงนี้เป็นสะพาน อืม อืมพี่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูกม.4แล้วเหรออ๋อขยันจังเลย มาทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยเหรอ ไหนพี่
มีอาหารปลาด้วย
นะพี่เขามีอาหารปลาด้วย ตรงนี้มีปลาเยอะไหมเนี่ย อ๋อ
ให้ปลาอาหารปลาด้วยไหมคะ
ได้ได้ได้ มีปลาเยอะอาหารปลาถุงเท่าไหร่ครับ20 บาทพี่หลานมี20 บาทไหม ดูสิ
หนูขอตรวจดูก่อน
เราตรวจดูก่อน นะ มีสไปเดอร์แมนด้วยหนนสไปเดอร์แมนขายน้ำแข็งใส
ถ้าพ่อถอดหมวกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะมีเยอะไหม ถ้ามีปลามาค่อยให้เพิ่มนะลูกนะ
ค่ะ
ดูที่จะมีปลามาไหม
ปลาค่ะ
ยังไม่มารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งปลาอาจจะยังไม่รู้ว่าตรงนี้มีอาหาร ส้มตำ1 เม็ดเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
อ๋อครับ สั่งอะไรสั่งตำปูเหรอ
ฮะ
ตำปูปลาร้าเหรอ
ตำปูปลาร้ากับตำกวางโจวได้สองครก
อ๋อใส่ผสมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะจะได้เป็นเซตยาวอันนี้ไปเลยนะคะ
อ๋อ
เขาสั่งอันยาวเลยไงก็บอกอันยาวอ่ะ
ครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง มีไหมลูกไม่เจอปลาอะไรเหรอรอแป๊บนึงค่อยเทเพิ่มลูก
ปลายังไม่มา
ปลายังไม่มาเลยอ่ะ
ปลา
ใช่ใช่ ปกติคนเยอะไหมครับ อ๋อปกติเยอะใช่ไหมน่าจะยังเช้าอยู่เนาะ อ๋อเป็นบางวันเหมือนกันใช่ไหม ครับ
มันก็มีปะปลายมาเรื่อยๆ
ครับ จะนี่มันเสาร์นะคนเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะฮะ ถ่ายรูปได้แล้วครับ
ลูกกินสั่งได้นะคะเอ็นเยอะกินเยอะ
ทำอะไรกันอ่ะฮะ
ตีแรงอย่าตีแรงอย่าตีขาแรงกระเด็น
เบาๆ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 
พี่เข้ามาแล้วน่ะ แต่น้ำเปล่าไว้
อืม แย่ขาเย็นชุ่มฉ่ำเลย
คุณดิ
เย็นไหมลูก
เย็นค่ะ
เย็นนะ
ถามพี่ดู
โอ้ส้มตำเม็ดหนึ่งวาง
มันได้แค่ โอ้มันยาวขนาดแล้ว
โอ้โห ออกมาแนวยาว วางยากนิดนึง สไปเดอร์แมนมาแล้ว เราจะได้กินแล้ว
เจ้านั้นสั่งอะค่ะ
มันมีสองอย่างเป็นบิงซูกับลาวา ถ้าลาวาเป็นโอวัลติน ถ้าบิงซูจะเป็นน้ำสี
เราบิ๊กโกก็ไม่ได้หลับได้นอน ถ้าน้องมะนาวมาถ้าพี่มะนาวมาบีบใส่ทั้งคืน
กันเลย
เอ๊ะแมงวันนี่เอาไปวางให้ตรงนู้นก็ยังจะมาแถวนี้อีก
อ้าว เจอสะพานข้ามละ นี่ละล้างมือเลยลูกมาถึงละ เกาะนามิเมืองไทย เอาใช้ตรงนี้เหรอ โอ้พี่บ้องใช้ที่ร้านค้าแล้วใช่ไหม กล้วยไม้จริงหรือเปล่าเนี่ยสวยจังเลยลูกใช่ไหม สวยไหม
สวยค่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ยสวยมากสวยมากสวย โอ้ผีเสื้อก็เยอะอยู่นะลูกนี่ไง ใช่ ผีเสื้อก็เยอะใช้ได้อยู่ มีผีเสื้อสองคน เป็นไงล่ะ ผีเสื้อ ดอกไม้ก็เยอะผีเสื้อก็เยอะ ตรงนี้ก็มีลูกตรงนั้นก็มีที่ไหนไปดูตรงนั้นไป เร็วเร็ว ต่อผีเสื้อเป็นหนู นี่นี่นี่มันที่ต่อผีเสื้อเร็ว